สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จารย์ฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับ ก็ค่ำคืนวันอังคารคืนนี้นี่เหลือขอเป็น 1 คู่แล้วกันฮะแชมเปี้ยนชิพเพลย์ออฟนะครับ เพราะว่าถ้วยยุโรปอะไรก็ไม่มีครับ บอลก็ใกล้โค้งสุดท้ายของฤดูกาลละอ่ะมาดูอีกหนึ่งคู่นะครับซันเดอร์แลนด์เจอโคเวนทรีนะครับแมวดำซันเดอร์แลนด์ก็เป็นหนึ่งในทีมสลับขึ้นลงอยู่ตลอดอยู่แล้ว ส่วนช้างกระทืบลงโคเวนทรีหลายคนเชียร์นะครับแต่ผลการแข่งขันนัดแรกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะซันเดอร์แลนด์บุกไปเอาชนะโคเวนทรีมาได้ถึงถิ่น2-1 แล้วมันจะมีพลิกหรือเปล่าไงเพราะว่ากลับมาเล่นที่สเตเดียมออฟไลท์ในบ้านของซันเดอร์แลนด์เนี่ยแน่นอนว่าซันเดอร์แลนด์ก็จะดูได้เปรียบทางด้านของโคเวนทรีอยู่แล้วนะครับอ่ะก็คุณภาพผู้เล่นนะจริงๆคนที่ไม่เป็นรองนะแต่ว่าเกมแรกผลการแข่งขันมันไม่มานะครับสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยเกมนี้ซันเดอร์แลนด์เองเนี่ยกุนซืออย่างเลซิสเดอะบิสเองเนี่ยก็คือตัวเจ็บเยอะด้วยนะอาเมดอับดุลลาฮินะครับเจเดนแดมส์นะครับโรเมนมุนเดนนะครับแล้วก็นีออลฮักกินเนี่ยเจ็บซะด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังวางนะครับแดนิลโจบเบลลิงแฮมโจบเบลลิงแฮมนี่ถึงขั้นว่าเกมนัดที่แล้วเนี่ยผู้บริหารดอร์ทมุนด์มาดูแล้วนะเหมือนจะดึงตัวไปอยู่ดอร์ทมุนด์ตามพี่ชายนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นวิลสันอิซิดอร์ครับที่จะเล่นหน้าคู่กับทางด้านของมาเจด้านะครับก็ตัวเล่นก็ประมาณนี้โคเวนทรีเนี่ยนะครับก็จะมีฮาจิไรท์ไอเนี้ยตัวนี้ดีถ้าหลุดการขึ้นชั้นพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือเขาสามารถที่ไปอยู่กับพวกเกรดของเอเวอร์ตันฟูลแลมอะไรเนี่ยยังดูดีด้วยซ้ำไปนะครับอารมณ์ประมาณคล้ายๆเลียมดีแลบของอิสวิตนะครับมีแจ็ครูโดนี่นะครับเป็น playmaker นะครับแต่ว่าตัวปัญหาก็มีครับในทวารอย่างโอลิเวอร์เดวินก็ยังเจ็บอยู่ลงไม่ได้ รวมไปถึงนอร์แมนบาสเซตวิกเตอร์ทอปนะครับเพราะฉะนั้นปัญหามันมีอยู่แล้วสำหรับลูกทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดอยู่ที่หัวจิตหัวใจอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเราเอามองในแง่ของคุณภาพนะครับในแง่ของการกลับมาเล่นในบ้านด้วยนะครับโอเคละซันเดอร์แลนด์อาจจะประคองในเรื่องของความปลอดภัยว่าไม่แพ้ไว้ก่อนแต่มันก็จะเล่นยากนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมก็จะมองว่าซันเดอร์แลนด์เองก็คุณภาพก็มาถึงตรงนี้ก็ดูดีครับแล้วก็จะเป็นซันเดอร์แลนด์ที่จะไม่เสมอนะฉันว่าย้ำเลยครับย้ำชัยชนะโคเวนทรีอีกหนึ่งครั้งครับเอาชนะโคเวนทรีได้ในเกมนี้แล้วก็จะได้เข้าไปชิงชนะเลิศลุ้นนะครับกลับสู่พรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งครั้งครับคลิปนี้ฝากไว้คู่เดียวแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ